TamroiPhrabuddhabat ณเมืองเชียงตุงและอาณาจักรสิบสองปันนาครั้งที่สอง ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เราเริ่มเดินทางออกจากจังหวัดเชียงราย สู่อำเภอแม่สายและก็ท่าขี้เหล็ก ผ่านเมืองพะยากและเมืองเชียงตุง เราจะเดินทางในครั้งนี้เข้าสู่เมืองลา แล้วก็สู่เมืองไฮถึงเมืองเชียงรุ่ง สิบสองปันนา แล้วเดินทางย้อนกลับมาทางเชียงตุงสู่เมืองพะยาก แล้วก็แยกขวาไปทางเมืองยอง เป็นการสิ้นสุดเดินทางในครั้งนี้ วันที่ สิบสาม มีนาคม พวกเราเริ่มออกเดินทางจากวัดถ้ำผาจมหลังจากได้ทำบุญกับทางวัดจำนวนเงิน สี่พันแปดร้อย บาทแล้ว ขบวนรถทั้งสี่คันได้ทำเรื่องผ่านแดนที่ท่าขี้เหล็กแล้ว มุ่งสู่เมืองพะยากระหว่างทางเขากำลังทำถนนอยู่ ขบวนรถทั้งหมดมีคุณกิติจากเชียงใหม่ได้นำรถปิกอัพมาช่วยบรรทุกสิ่งของด้วย อาจารย์นพดลก็ให้ยืมรถแวน แล้วก็รถคาราเบียนจากคุณแม็กด้วย ส่วนที่หน้าก็นำรถเกียร์มาร่วมด้วยจำนวนสี่คัน คนทั้งหมดก็จำนวน สิบห้า คนได้ร่วมเดินทางในครั้งนี้ เราเริ่มเดินทางจากท่าขี้เหล็กในเวลา แปดโมงยี่สิบห้า นาที ผ่านหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็จะถึงเมืองพะยากได้ตรวจหนังสือเดินทาง เราใช้เวลา สิบ กว่าชั่วโมงจึงจะถึงเมืองเชียงตุงในวันในวันนี้ ในระหว่างนี้เราก็ต้องแวะรับประทานอาหารกลางวันกันในรถจากข้าวกล่องที่ได้เตรียมมา เส้นทางสมัยนั้นยังไม่ได้ลาดยางก็เดินทางต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง เราจะพักค้างคืนที่วัดป่าแดงในเมืองเชียงตุง กว่าจะถึงก็เวลาประมาณเที่ยงคืน เมื่อเรามาถึงเมืองพะยากแล้ว เราจะต้องลงมารอที่จะได้ตรวจให้เจ้าหน้าที่ตม.ตรวจหนังสือเดินทางตรวจ หลักฐานเอกสารของรถยนต์ทุกคันที่เราผ่าน มาในครั้งนี้ ด่านตรงนี้เขามีความเข้มงวดมากอย่างที่ได้เคยกล่าวไว้แล้ว ตอนนี้เราก็รถยนต์ทุกคันก็สามารถผ่านไปได้ เราพักค้างคืนที่วัดป่าแดงที่เคยพัก ในวันที่ สิบสี่ ในตอนเช้าหลังจากฉันเช้าทำบุญกับเจ้าวาดจำนวนจำนวนเงิน สองพัน บาทแล้ว แล้วก็มาไหว้พระธาตุจอมมนหรือพระธาตุจอมบน พระธาตุจอมมนอยู่อยู่แนวกำแพงและคูเมืองเก่าของเชียงตุง วันนี้ก็มีต้นยางอายุกว่า สองร้อย ปี